เสียอาการอะไรอะเตอร์
ชอบ PP บิวกิ้นแล้วก็ชอบเออเราเริ่มมาจากเรารู้จักเพลงของบิวกิ้นก่อนแล้วก็เราก็ติดตามฟังเพลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็พอจนมาเขามีเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะแล้วก็เราได้ไปไปดูอะไรเงี้ยพอไปดูเสร็จปุ๊บ อี พี สามมั้งที่เรารู้สึกว่าเราชอบ PP มากเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็แบบเออแอบบิดแอบแอบชอบอะไรแอบชอบเองของเราอะไรเงี้ยเออแล้วคือว่าแบบว่า คือไอ้ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายแบบว่าตัว เค วี ซี ของแฟนโทเปียก็เจอนะแต่แบบคือเราก็รู้สึกแบบเออเราก็แค่รู้สึกประทับใจน้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออก็ดูน่ารักดีสองคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราดูซีรีส์ <laughs> อะไรเงี้ยเราก็เลยชอบ คือจริงๆอ่ะไม่กล้าเลยไม่กล้าเข้าหาเลยแต่ว่าคือพวกเหมือนกับว่าพวกพี่ช่างแต่งหน้าพวกพี่พี่ทีมงานเขาก็เหมือนกับเขาก็รู้กันว่าแบบชอบอะไรอย่างงี้เขาก็เหมือนกับว่าแกล้งให้เต็มที่เลยว่าแบบพาไปหาอะไรเงี้ยพาไปให้เจอ ก็ตามที่เห็นตามที่เห็นในวิดีโอที่ New Plus เอาไปลงอะครับผม เออ <laughs> เขินเขินเออก็ ก็เขินแหละมันมัน บอกไม่ถูกก็ก็เราชอบเขาอะนึกออกป่ะเราก็ ฮะ ก็ไม่กล้าแท็กเราเราอีกในหนึ่งคือ ในในหนึ่งคือเราเกรงใจแฟนคลับบ้านเขาอะไรเงี้ยเราก็
เปิดเพลงนี้เวอร์ชันใครนะ
พี่พี นิสัยไม่ดี
ดูนะฮะ
เอ้ย
เวอร์ชันใครนะ
พีพี
อันแน่
แค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
ถีบกับ อะไรวะ ทำอะไร ฮะ อ้าว copter สวัสดีครับ PP PP ทำคู่จิ้นผมเสียอาการ ผมก็นึกว่าอะไร มันแอบไปใต้โต๊ะแล้วครับผม copter
เตอร์ทำอะไรอ่ะ เตอร์ไปไหนอ่ะ
ไปไหนมาก็ก็ไปที่เดิม
นี่ไงฉลองหนึ่ง M เยอะเลยเข้ามาดู เมื่อกี้เขาคอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์ว่าอะไร เหรออ๋ออ๋อผมหาไม่เจออ๋อแล้วโบกมือโบกมือทักทาย
นี้เราตั้งกล้องไว้ที่เดิม
เอานี่ไงก็พูดไปผมเป็น